ไหนทำผมสงกรานต์กวนหน่อย
พี่เข้าใจหรือยังที่หนู พี่เข้าใจหรือยังทำไมที่พวกหนูถึงไม่มาไลฟ์อ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ
จะพูดว่า จะพูดว่า เฮ้ยอึ่งอ่างอึ่งอ่างทำไมตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมีอึ่งอ่าง อึ่งอ่างพูดว่าอึ่งอ่างจ้าฉันพูดอะไร
อย่าพูดว่าอย่ามุงอย่ามุงกันเยอะ
มุงใช่อย่ามามุงอย่ามามุงมุงอะไรจะได้จะให้ดูวิกเนี่ยน้ำมนต์ใส่วิก ใส่วิกใส่วิกเร็ว
เออเห็นไหม
ผมยาวผมยาว
จริงผมเนี่ยต่อผมมาใหม่สีน้ำตาล
สวยปะ สวยยัง เนียนยัง
มากไม่มีอะไรเนียนมากกว่านี้
ไหนลองหันซ้าย
ซ้ายหันทางไหนวะอ๋อนี่อ่ะหันซ้าย
หันซ้าย
หันขวา
หันขวา
ขำไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮ่าฮ่าไม่หน่อย แปลกแปลกเอ๊ะเอ๊ะใจผมจะไหลหามุมใช่หนูจะพูดแบบนั้นแหละ
แต่ผมสายหามุงมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ใจคนสาลา
บาย
อุ๊ยเพลงนี้เพราะ
มันหลอนๆ เหมือนวิญญาณสิ อุ้ย เขาเข้ามาดูจิ๋วจิ๋ว
อ่ะ นี่แอบรู้ละ
เออแอบรู้อะไรคืออยากรู้ด้วยคนไทย
เหมือนวิญญาณสิง
ว่าเราคนไทยปะ
เออ
ทุกคนทุกคนดู อะไรอ่ะ นี่คนเราอะนะ คนเราเป็นอย่างนี้สินะ คนเรามันเป็นอย่างนี้แหละไม่เคยสนใจเพื่อน
อะไรประมาณนั้นนะ